Working already? Working. <laughs>
Fifteen dollar for an hour.
No more.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ຊິເປັນພະນັກງານຟາມເຮັດວຽກອະນາໄມຟາມມື້ນີ້ນະ ມື້ນີ້ເປັນວັນອາທິດ ພວກເຮົາກຳລັງຊິອອກໄປຟາມ ອັນນີ້ແມ່ນຫົນທາງທຳມະຊາດຂອງອັນເມືອງໂອກແລນເນາະ ບໍ່ໄກຈາກໃນເມືອງປານໃດກໍຂັບລົດອອກມາໜ້ອຍໜຶ່ງກໍເປັນຈັ່ງຊີ້ແຫຼະໄທເຈົ້າ ເມືອງໂອກແລນກໍໄດ້ນະ ທຳມະຊາດພູຄອກພູເຂົາລ້ອມຮອບ ເຮົາໄປເປັນພະນັກງານຟາມໃຊ້ແຮງງານໜຶ່ງມື້ເນາະມື້ນີ້
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ແມ່ນເປັນວັນອາທິດເນາະ ວັนอาทิตย์พวกเขาก็เลยมาฟาร์มคือเก่า มาฟาร์ม มาอนามัยฟาร์มหั้นนะ เพราะว่าสิแบ่งเฮ็ดเป็นห้องให้คนเช่าหั้นนะก็สำหรับคนก็เจ้ามาเช่าเอาเครื่องเอารถเอาหยังมาปะไว้หั้นนะรถจกมาเรียบร้อยแล้วมาอนามัย มาอนามัยมาแปลงมานั่นมานี่ก็สิอนามัยประมาณยี่สิบ-สามสิบเปอร์เซ็นต์บ่ได้อนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์เทื่อนะเฮ็ดทิศละเล็กทิศละหน่อยพยายามเฮาว่างวันเสาร์วันอาทิตย์เฮาจังมาเฮ็ดหั้นนะ
ການໃຊ້ຊີວິດໃນຕ່າງແດນໄທເຈົ້າມີແຕ່ອີ່ຫຍັງພໍເຮັດໄດ້ເຮົາກໍເຮັດເພາະຄ່າຄອງຊີບຢູ່ນີ້ມັນແພງຄ່າແຮງງານມັນສູງຫັ້ນນະ ຄືສົມມຸດວ່າຄ່າແຮງງານເລີ່ມຕົ້ນໃນນິວຊີແລນກໍແມ່ນຊົ່ວໂມງໜຶ່ງສິບເຈັດດອນສຳລັບຄົນທຳມະດາຫັ້ນນະ ເລີ່ມຕົ້ນແລ້ວແມ່ນສິບເຈັດດອນຂຶ້ນໄປສຳລັບຄົນມີຄວາມໝອກຄວາມຮູ້ແດ່ກໍຊາວຫ້າດອນ ແລ້ວກໍຂຶ້ນໄປອີກຫັ້ນນະຕາມແຕ່ວ່າເອີຄວາມຮູ້ຄວາມສາມາດຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າລາຄາເລີ່ມຕົ້ນກໍແມ່ນສິບເຈັດດອນຕໍ່ໜຶ່ງຊົ່ວໂມງສຳລັບຄ່າແຮງງານຫັ້ນນະ ມີແຕ່ເຮົາຢູ່ຕ່າງປະເທດອີ່ຫຍັງພໍເຮັດໄດ້ເນາະຄອບຄົວເຮົາເຮັດໄດ້ພໍຊ່ອຍເຫຼືອໄດ້ເຮົາກໍເຮັດໄປຊ່ອຍເຫຼືອກັນໄປຫັ້ນນະຫົວໜ້າຄອບຄົວເຮົາພາເຮັດຫຍັງເຮົາກໍເຮັດຊ່ອຍໆກັນ
Working already? Working. <laughs>
Fifteen dollar for an hour.
No more. Seventeen eighty-five, I think. Me where you put it now?
No, when I take two.
The sun is very bright.
Yes.
Do you think I should start helping?
Yes.
<laughs> Okay. I get the other wheelbarrow. If we get another shovel.
Okay, thank you, sir.
Okay.
Uh, seventeen, okay, for one hour.
No, fifty. You gotta wash my car. This is my car. Okay, another one.
ลาก่อน
ลาก่อน บ๊ายบา
Bye bye.
ยเฮ็ดเวียกหาเงิน
Oh.
ทุกวันเสาร์อาทิตย์หลังจากอัน อันวันพักวันหยังแล้วไทเฮาก็สิพากันไปหาเฮ็ดอันความสะอาดฟาร์มเฮ็ดมื้อละเล็กละน้อยพอปล่อยให้คนเช่าหั้นนะสำหรับลูกค้าที่ว่า วี ไอ พวก วี ไอ พี หั้นนะพวกแบบว่าเขาเจ้ามีเงินหั้นนะเขาเจ้าสิเอารถเขาเจ้ามาจอดนะเป็นคันเป็นคันเฮาก็ไล่ค่าเช่าเป็นคันหั้นนะแต่อันนี้ก็บ่รู้รายละเอียดนำเพิ่นว่าคันหนึ่งราคาเท่าใดหั้นนะเฮาแปลงเฮาม้างไว้บ่เลือกงานบ่ยากจนไทเจ้าเฮ็ดความสะอาดเรียบร้อยแล้วเก็บทุกอย่างออกพวกเฮาม้างประตูหั้นออกให้มันเป็นคล้ายๆคือกะลากว้างๆไว้สำหรับลูกค้าเอารถมาจอดหั้นนะสำหรับลูกค้าเอารถมาจอดเฮาไล่เป็นคันหนึ่งคันต่อหนึ่งเดือนไล่เป็นเดือนเป็นเดือนไปหั้นนะและราคาแล้วแม่นคันละต่อหนึ่งเดือนที่ว่าเฮาไล่ส่วนหลายก็แม่นเป็นรถรุ่นเก่ารถราคาแพงสำหรับลูกค้าบางคนที่เขาเจ้าสะสมรถหลายๆคันแล้วก็เจ้าบ่มีพื้นที่พอสำหรับในการจอดหั้นนะเพราะว่ามาปะไว้นี่เฮามีการระบบรักษาความปลอดภัยให้กับเจ้าเรียบร้อยแล้วหั้นนะนี่แหละถ้าเจ้าชีวิตในต่างแดนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเขาในเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย